Welcome to A I Revolution twenty twenty-four Transforming Thailand Economy เทคโนโลยี เอ ไอ กำลังเปลี่ยนวิธีการทำงาน และชีวิตของเราอย่างสิ้นเชิง เอ ไอ กลายเป็นอาวุธสำคัญในการชิงความเป็นผู้นำของโลก Generative เอ ไอ จะช่วยเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมโลก หรือ จี ดี พี ได้ถึง ยี่สิบ ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบ ประหยัดชั่วโมงการทำงานได้ถึง สามแสนล้านชั่วโมงต่อปี เอ ไอ ยังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคม ด้วยการสร้างงานใหม่มากถึง เก้าสิบเจ็ด ล้านตำแหน่ง World Economic Forum วิเคราะห์ว่ามีความเสี่ยงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของแรงงานในโลกจะได้รับผลกระทบจากเทคโนโลยี เอ ไอ ผู้คนต้อง reskill เพื่อทำงานในยุค เอ ไอ เพราะต่อให้ เอ ไอ มาเปลี่ยนกติกาของทั้งโลกไป แต่ธุรกิจต้องพุ่ง จุดตัดสินมันอยู่แค่คุณจะเป็นฝ่ายควบคุม เอ ไอ หรือปล่อยให้มันเล่นงานคุณ อนาคตของเรากำลังถูกเขียนด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ เอ ไอ Revolution สองพันยี่สิบสี่ Transforming Thailand Economy งานสัมมนาที่จะพาประเทศไทยเข้าสู่บริบทใหม่ของโลกธุรกิจในยุคของ เอ ไอ Welcome to A I Revolution twenty twenty-four Transforming Thailand Economy.